เอาละครับกราบสวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับนะครับผมหลังจากผมถามนะผมถามไปใน เขาเรียกว่าอะไรถามไปในชุมชนนะครับผมใน YouTube ว่าอยากดูคอน ไอ้เหี้ยกูทำไมพูดติดกันขนาดนี้วะเนี่ย ว่าอยากดูไอ้นี่อยากดู คอม อะไรวะ <laughs> โอ้อยากดูอะไรวะ อยากดูคอนเทนต์อ่ะรถแปลกเดอะซีรีส์หรือเปล่านะครับผมโอ้โหกว่าจะพูดได้เย้ย อันนี้เป็นรายการสดนะทุกคนนะ สวัสดีครับนักไก่ปัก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  โอ้ไก่ไข่เรานะทุกคนนะ น้องไก่ของเรานะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราวันนี้จะพามาดูรถแปลก หนึ่งคันนะผมนั่นก็คือเดี๋ยวจะซื้อให้ดูเลยว่ามันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่นี่รถแปลกคันนี้นะครับผม ซึ่งมันไม่ใช่มอดครับทุกคนครับโอ้โหดูล้ออ่ะโอ้ ซึ่งมันเหมือนเป็นรถไถนามากเลยอ่ะรถไถนาเดินตามบ้านเราอ่ะซึ่งวันนี้ผมจะเอาเป็นล้อแบบล้อธรรมดาเนาะแบบล้อรถไถนาเลย มันคือรถตัดหญ้าครับคนดูครับมันคือรถตัดหญ้านะครับ นะเดี๋ยวไปดูกันเลย ผมซื้อมาเลยมันคือรถตัดหญ้าครับวันนี้รถแปลกเดอะซีรีส์ของเรา EP แรกนะครับนะมาดูกันว่ากระแสจะดีหรือเปล่านะทุกคนนะ EP แรกรถแปลกเดอะซีรีส์ของเรานะครับผมเอาไปตัวนะกันหน่อยดี ครับ รถแปลกเดอะซีรีส์เป็นรถตัดหญ้านะทุกคนนะรถตัดหญ้านะครับนี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยต้องพ่อหนุ่มคนนี้ เพลงมันดังกันไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไม่น่าดังหรอวะ รถแปลกเดอะซีรีส์นะทุกคนนะนี่ก็จะเป็นแบบรายละเอียดแบบ ค่อนข้างครบนะเพราะว่ามันไม่ใช่ mod เป็นรถในเกมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทดลองกัน การไอ้นี่ดูมันสามารถต่อพ่วงเลยว่ะไม่น่าต่อได้ว่ะ เป็นรถไถเดินตามเลยนะคุณนะ โอ้เสียงสตาร์ทเครื่องโอ้โหทำไมมุมมองมันสูงอย่างวะเนี่ย นะ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว อ๋อ เฮ้ยอ๋อมันเดินอย่างนี้เลยดีกว่า <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยรถแปลกในซีรีส์เว้ยอ๋อมันจะเดินตามแบบนี้โอเคโอเคโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเอ๊บ เอ๊บเอ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยลูกพี่แกเดินตามแบบชิวเลยนะ ไหนดูดิตรงไหนมันซื้อที่ได้บ้างเดี๋ยวดูดิดูดิ มันต้องซื้อที่ได้เท่านั้นนะทุกคนมันถึงจะ ตัดได้เนาะดู โอ้โหเฮียเอ้ยแม่งมันซื้อที่ไม่ได้มันซื้อได้เฉพาะไอ้เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยมันซื้อได้เฉพาะไอ้ บ้านอะซื้อได้เฉพาะแปลงนา ไหนลองไอ้นี้ดูดิกด B กด B นะผม อ๋อกด V มันจะยกวางลงโอเคกด B กด B เพื่อทำงานนะผม อ๋อมันจะตัดแบบนี้เฉยๆนะ ง่ายๆนะ โอ้ซึ่งตอนนี้ตรงนี้เราไม่ได้นี่นะทุกคนเราไม่ได้ เราไม่ได้ซื้อที่เนาะ ไปเดี๋ยวเอาไปตรงที่เราซื้อที่แล้วดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันเลย รถแปลกเดอะซีรีส์วันนี้นะครับผม part แรกแล้วทุกคนนะ part แรกประเดิมด้วยคันนี้เลย เดี๋ยวก็จะหารถแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะในเกมฟาร์ม19แล้วก็เกมฟาร์ม22นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเอามาให้ดูกัน จะว่าจะมีรถแปลกหรือจะมีรถอะไรที่มันแปลกๆนะครับนะเครื่องจักรที่มันแปลกๆนะทุกคน ตัวนี้กูซื้อที่อย่างวะเนี่ย มันก็ยังไม่ซื้ออยู่ดีนะเห็นไหมมันซื้อไม่ได้ผมคลิกไปแล้วเนี่ยซื้อไม่ได้ ไป ตัดไปเลยตัดไม่ได้อันนี้น่าจะตัดเป็นการตัดหญ้าทิ้งเฉยๆนะดูทรงละ เดี๋ยวเนี่ยตรงนี้เราซื้อแล้วเดี๋ยวลองตัดดูดิ นี่ไงถ้าเราซื้อแล้วมันก็จะตัดขาดอย่างนี้เลย เนี่ย ตัดขาดเลยนะทุกคนนะนี่ ปึ๊บนี่เฮ้ยเราตัดต้นในนี้ได้หรือเปล่าวะ ตัดได้หรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อตัดได้ปะ โอ้ตัดไม่ได้ตัดได้แค่หญ้าว่ะคนดูนี่เดี๋ยวผมตัดถนนเส้นนี้ให้ดู ตัดถนนเส้นนี้เลยน่าจะตัดได้นี่เห็นไหมตัดได้เลย <laughs> รถแปลกเดอะซีรีส์ครับทุกคนครับโอ้โหตัดได้เลยเดี๋ยว ผมตัดถนนตัดหญ้าถนนเส้นนี้ให้สะอาดเลยนี่ต้องคนดูคนนี้รู้สึกว่าน่าจะหญ้ามันเดี๋ยวมันก็ยาวขึ้นมาเองนะทุกคนนะเดี๋ยวหญ้ามันจะยาวขึ้นมาเอง นี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้โห อันนี้มุมมองภายในเนาะ มุมมองหน้าเรานะครับผม เดี๋ยวหญ้ามันจะยาวขึ้นมาแล้วหญ้ามันไปกองที่ไหนวะเนี่ยฮัลโหล มันไปกองที่ไหนวะเนี่ย อันนี้รอยน่าจะรอยรถเหยียบนะทุกคนนี่ตัดหญ้าไปเลยตัดหญ้าไปเลย แม่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยเนี่ยโอ้โหดู ตรงนี้ตัดได้ปะ ไปตัดได้หมดเลยว่ะแถบเนี้ย เงียดเงียดไปเลยนะทุกคนเรา ตัดได้หมดเลยแต่ผมขอตัดถนนเส้นนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ตัดถนนเส้นนี้ก่อนตัดถนนเส้นนี้ก่อน อุ้ยหินรถหินมาบดหินตรงนี้ดีกว่ามั้งเนี่ย ตัดไปเลยตัดไปเลยแล้วหญ้าไปกองที่ไหนมา หรือว่าหญ้ามันสั้นอยู่แล้ววะ <laughs> โอ้รถแปลกเดอะซีรีส์วันนี้นำเสนอรถตัดหญ้าทุกคนครับนะมันก็ถือว่าเป็นแปลกดีเนาะเราไม่เคยเห็นนะรถตัดหญ้าแบบนี้นะอันนี้น่าจะใช้เครื่องนะใช้เครื่องเราแค่เดินตามนะเราไม่ได้ใช้แรงเราเดินนะ เราใช้แค่เหมือนรถอีแท็กอะเหมือนรถอีแท็กอีแตนบ้านเราอะนะครับผมอีแท็กรถไถนาเดินตามอะนะครับผม ตรงนี้ก็ตัดไม่ได้แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อที่นะครับผม โอ้โหตัดหญ้าซะเตียนเลยยัดเค โอ้โหดูดิตัดไปเลยตัดไปเลยต้องหนุ่มคนนี้เลยต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผม ตรงนี้ผมคิดว่าเราต้องปลูกหญ้าใหม่ซะแล้วเนี่ย โอ้โหมีเสียงตัดด้วยนะมีเสียงอีดอืดอืดตัดด้วยนะ โอ้ล่อสโล่งเลยยัดเจ้เอ้ยไม่สวยเลยเนี่ย มันไม่สวยแล้วเนี่ยลูกพี่ เฮ้ยนี่ผมเจอแล้วนี่เดี๋ยวเอาไปตัดตรงนี้ดีกว่าตัดแปลงนี้ ตัดในแปลงนี้ดีกว่า ยกข้ามได้เปล่าวะ โอเคเดี๋ยวผมยกข้ามเอา นะครับผมนี่ยกข้ามไปเลย ปึ๊บ เราก็โดดข้ามไปเลย ปึ๊บนี่เลยนี่โอ้โห ตัดทั้งวันนะบอกเลย <laughs> ตัดได้ทั้งวันนะดูดิ โอ้โห อันนี้ถ้าแปลงอย่างนี้ต้องใช้รถนะทุกคนนะถ้าเดินตามไม่ไหวนะไม่ไหวเลยนะ ตายห่าเลยนะ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับนี่เพราะว่าเรามีเครื่องเรามีรถตัดหญ้าอยู่แล้วนะทุกคน เรามีรถตัดหญ้าอยู่แล้วนี่เห็นไหม รถตัดหญ้าที่เป็นรถเลยนะที่เป็นรถจริงๆเนี่ยนะครับ อันนี้เปิดไฟได้ปะ เปิดไฟไม่ได้วะไม่มีไฟว่ะ เฮ้ยมันต้องมีเนี่ยมันมีไฟอยู่เนี่ยมันเปิดไม่ได้วะเนี่ย โอ้โหเครื่องตัดแอดแอดไปเลยอ่ะทุกคนดูอ่ะ <laughs> โอ้ มันก็ถือว่าเดินเร็วนะ โอ้มึงตัดมึงเดินตัดทั้งหมดนี่ตายอ่ะ เหนื่อยชิบหายเลยแหละ เหนื่อยมากเลยแหละเนี่ย น่าจะทั้งวันอ่ะดูทรงแล้วนะครับผม นี่ครับผมตัดไปเลยครับทุกคนโอ้โหดูอ่ะโอ้โหไหวหรือเปล่าเดี๋ยวพี่เอ้ย โอ้โหเดินตัดดูอ่ะมันอย่างเยอะอ่ะทุกคน เยอะจัดเยอะจัดเยอะจัดเลยเยอะจัดเลย ไปโอ้โห ตายแล้ว รถแปลกเดอะซีรี่ครับทุกคนครับ EP 1ครับ part แรกครับของเราวันนี้ก็เป็นรถ รถเป็นรถตัดหญ้าที่แบบ ที่แบบไม่เคยเห็นนะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่ารถตัดหญ้ามันจะมีแบบนี้ด้วย แบบเดินตามเนาะนี่เป็นล้อนี่แบบรถไถนาบ้านเราเลยอ่ะรถอีแตนอ่ะครับผมรถอีแท็ก รถ อันนี้เป็นคันเร่งเนี่ย สีแดงนี่เป็นคันเร่งเหมือนขับรถอีแตนเลยอ่ะ มันมีใส่เกียร์ด้วยป่าวะเนี่ย มันไม่มีใส่เกียร์มันมีแต่อ๋อนี่ไงเหลืองๆนี่ไง นี่เหลืองๆเนี่ย อ๋อมีอ๋อเดินหน้าถอยหลังทำแค่เนี้ย อ๋อ ดีเว้ย สุดจัดประหลัดบอกเลยลูกพี่โอ้โห ต้องพ่อหนุ่มคนนี้เนาะต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยดูละ ดูเครื่องตัดหญ้า ตัดแบบสับจืดๆๆๆเลยนะครับผมนะ แหมลูกพี่มันแต่งตัวหล่ออย่างวะเนี่ยแต่งตัวหล่อมาตัดหญ้าเนี่ยนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย แต่งตัวอย่างหล่อมาตัดหญ้านะครับผมนะ อันนี้เป็นแมคโครนะทุกคนแมคโครโกเบของเรานะครับ จะไปออกงานแม่งออกงานไม่ได้เฉยอะไรวะ จะออกงานก็ออกงานไม่ได้นะครับนี่โกเบโก้นะครับ รุ่น10 Mark 10นะครับสวยงามมากเลยจอดบนเทรลเลอร์ สวยจริงๆนะผมสวยจะสวยมากอ่ะ โอเคนะครับผม พอยังคนดูได้หนึ่งรอบแล้ว โอ้โหหนึ่งรอบโอ้หนึ่งรอบใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยพอไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่ตามจริงอ่ะ ตามจริงอ่ะไอ้แปลงอย่างเงี้ยผมมีรถตัดหญ้าของเราอยู่นะมีรถตัดหญ้าอยู่นะครับ เอาไปตัดหญ้าให้วัวเนาะ นะครับผมนี่ ก็ รถแปลกนะครับผมรถแปลกเดอะซีรีส์ part แรกเป็นรถตัดหญ้าแล้วคนนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เดี๋ยวจะเอารถแปลกๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะเพราะมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับผมนะ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ